มันเด็ดมากๆ
มันเด็ดมากมาก
ตอนแรกจะพูดว่าลูกชิ้นลืมกิน ก่อนนะครับ ว้าวเป็นไงครับ ดูอ้าวเหี่ยวแล้วขึ้นมาแป๊บเดียว
เอาขึ้นมาเหี่ยวเลย
ความรู้สึกเหมือนมันกำลังจะระเบิดอ่ะดูดิ
เนื้อยังเลยไม่ผสมเลยนะ
อืม
เออ
แป้งหมูแท้ไม่ผสมแป้งเลย
อืม ไม่ผสมหมูอะ
สวัสดีครับวันนี้มาพบกับ EATAROUND GOAROUND นะครับวันนี้เรามาตามรอย Lisa ครับผม เราได้ ลูกชิ้นอะไรนะลูกชิ้นยืนกิน มาจากบุรีรัมย์นะครับ original เลยนะ
และได้ข่าวว่าจะไปกินลูกชิ้นยืนกินด้วยหรือเปล่าครับ
How do you know that? มันเป็นอะไรที่แบบว่า popular มากที่เราจะต้องไปยืนกินลูกชิ้นตรงสถานีรถไฟบุรีรัมย์มันเด็ดมากๆ
มันเด็ดมากมาก
เนี่ยมีน้ำจิ้มด้วยดูลูกชิ้นยืนกินให้ดูเลย เห็นไหม ได้ไป2 ขวดแล้วมีผักมาจริงมีแตงด้วยแต่เราเอาไปทำอย่างอื่นหมดแล้วมีผัก มีลูกชิ้นหมูกับไส้กรอกอร่อยมาก คือเราชิมจากที่อื่นมาแล้วเดี๋ยววันนี้เรามาทอดให้ดูว่าทำไม Lisa ถึงชอบถึงพูดถึง เดี๋ยวเรามาทอดให้ดูนะครับผม ไปทอดกัน ครับเดี๋ยวเราจะทอดให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงอันนี้ครับดูนะครับ นะฮะ ไส้กรอก กับลูกชิ้นหมูนะครับ
ว้าว
Lisa ต้องมานะครับเซลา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 
Say la, listen, love me, la, listen, love me. Call me la, listen, love me, la, listen, love me.
นี่ไง ไปเดี๋ยวเราทอดให้ดู ครับขั้นตอนแรกเราก็ใส่น้ำมันก่อนนะครับผมน้ำมันนี่น้ำมันอย่างดีมรกตไม่มีสปอนเซอร์นะครับ ใส่ลงไปเลยนะครับ ลืมเปิดแก๊ส <laughs> โอเค
ไข่มาวิ่งมาใส่แถวนี้ ฟิวหรือเปล่า โอเค มีขวดด้วยไง
เดี๋ยวเรารอน้ำมันให้มันร้อนก่อนนะครับ โอเคครับตอนนี้น้ำมันร้อนเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราจะลงไอ้ พวก ไอ้เนี้ย เขาเรียกว่าอะไรนะลูกชิ้นยืนกิน ลูกชิ้นยืนกิน ตอนแรกจะพูดว่าลูกชิ้นลืมกิน <laughs> ให้น้ำมันมันท่วมแค่นี้พอเวลาทอด อย่าใส่ไปจนแออัดมากนะครับ ให้มันพอดีเวลาทอด แค่นี้ก่อนเต็มละ เดี๋ยวปิดฝา ไว้สักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเรามาคนน้ำมันเริ่ม ทำปฏิกิริยากับลูกชิ้นแล้วนะครับผม แต่จะให้ทุกคนดูว่าทำไม ลูกชิ้นมันถึงนิยมใน ที่จังหวัดบุรีรัมย์กันเหลือเกินนะครับผมเป็นคนที่แบบที่พูดถึงอะไรเงี้ยยิ่ง Lisa พูดมามันก็ ยิ่งมีคนอยากจะลอง ล่าสุดผมเห็นหลายรายการนะไปถ่าย แต่อันเนี้ยเราได้จาก พี่ที่รู้จักพี่ที่สนิทเขาไปบุรีรัมย์แล้วเขาซื้อมาฝากเห็นเขาบอกว่าไอ้ตรงที่เขาขายอะครับมันเป็น ไอ้ตรงที่เขาขายมันเป็นแบบร้านติดๆกันมีหลายร้านมากเลย แต่ว่าคือมันก็จะเหมือนกันแต่บางร้านเขาก็ใช้แบบไอ้ตัวน้ำจิ้ม แตกต่างกันนิดนึงอะไรเงี้ยแต่ไม่แตกต่างกันมาก เพราะบางร้านเขา คั่วพริกเอง เดี๋ยวเรามาลองดู เดี๋ยวมาลองมา เดี๋ยวมาลองมา
เดี๋ยวมาลองมา
เดี๋ยวเรามาลองให้ดูว่าร้านนี้มันเป็นยังไง โอเคก่อนนะครับว้าวเป็นไงครับ
โอ้
ดู
โหพอง
เริ่มพองแล้วครับเริ่มพองแล้ว
โอ้ต้องรอให้เหลือง
เป็นไงอีกนิดเดียวครับอีกนิดเดียวโอเคครับ เริ่มสุกแล้วนะ น่าจะเอาลงได้แล้วแหละดูดิเห็นไหม
พองมากแล้วอ่ะ ลูกชิ้นขาวๆอวบๆเลยอ่ะ
สุกไม่สุกไม่รู้อ่ะอันนี้คือน่าสุกแล้วมั้งเนี่ย
สุกดูดิ
ใช่ไหมสุกแล้ว
มันดูกรอบด้วยอ่ะมีฟองอากาศข้างใน
อ้าวเหี่ยวแล้วขึ้นมา
เอาขึ้นมาเหี่ยวเลย
น่าสุกแล้วแหละเนี่ยฮะ
อืม
เดี๋ยวให้ดู ไงเป็นไงสุกแล้วนะนี่ครับให้ดูนะ
โอ้
นะ
โอ้
ลูกชิ้นลืมกินเอ้ยยืนกิน โอเคเดี๋ยวเราจะลงอันต่อไปให้ดู หม้อมันเล็กอ่ะ <laughs> เราลงได้แค่ไม่เยอะ น่าจะเหลือทอดอีก 2-3 ทีไส้กรอกน่ากินมาก เหมาะสำหรับคนผอมๆอย่างเรา
ผอมๆอย่างเรา
เราปิดฝาไว้ก่อน เดี๋ยวตอนสุกเรามาให้ดู บวมเลย้เป็นไง
โอ กลัวแตกใส่หน้าเกิด
รู้สึกแบบ
<laughs> ทอดไปเสียว
คือ ความรู้สึกเหมือนมันกำลังจะระเบิดอ่ะดูดิ มันน่าจะสุกแล้วแหละ บวมขนาดนี้
เราเอาน้ำมันออกนิดนึง
นะครับ ก็หลังอารมณ์มันจะเหี่ยวนิดนึงแต่ว่าก็เป็นเรื่องปกตินะครับ เสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับผมดู สวยงามอันนี้เราทอดไม่เยอะนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวกินไม่หมด ยังไง กำลังดีกำลังดีเดี๋ยวเราไปชิมให้ดูว่ามันเป็นยังไงนะครับไป นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วลูกชิ้นยืนกินเดี๋ยวไปชิมให้ดู โอ้ยน้ำลายไหล นี่ไง ดูนะครับ ไม่รู้ว่าโฟกัสไหม
โฟกัส
ต้องยืนกิน
ต้องยืนกินด้วยอย่างเงี้ย
มา
ไหนน้ำจิ้มอ่ะน้ำจิ้มอร่อยหรือเปล่า
น้ำกรอกมันนึกยำ น้ำจิ้มเลย ขอผักนิดนึงเขากิน
เร็วกินน้ำจิ้มก่อน
นั่งเหอะไม่ไหวแล้ว ไปนั่งกันเดี๋ยวไปนั่งกันมาแล้วครับผม ได้นั่งสักทีนั่งดีกว่าอย่ายืนเลยเหนื่อยเมื่อยปวดเข่าเป็นเกาต์ไม่ใช่ เดี๋ยวเราเทน้ำจิ้มก่อน มีกลิ่นแบบเหมือนแบบพริกแบบที่เขาเอาไป เขาเรียกว่าอะไรนะ เอาไปคั่วไหมพริกคั่วพริกเอาไปเผา สักอย่างอ่ะ เอาไปใส่ความร้อนอ่ะเอาง่าย นั่นแหละพริกเอาไปคั่ว ก่อนมันได้หอม โอ้ย มา อร่อย ลองชิมดู อันนี้ใส่น้ำจิ้ม ใส่น้ำจิ้มมันดีขึ้น อร่อย หิวแล้วเริ่มหิวแล้ว ตอนนี้นะทุกคน มีคนจ้องอยู่มันหิวด้วย มือครับทุกคน ให้ได้นะรู้ว่าอร่อยหรือหิวก็รู้ แต่ก็ ความรู้สึกผมอ่ะ มันก็ ไม่ได้ถึงกับขั้นว้าวแต่ว่าก็อร่อยดี เฮ้ย เนื้อจริงเลยไม่ผสมเลยนะ
หมูแท้ไม่ผสมแป้งเลย
ไม่ผสมหมูอ่ะ
ผสมแป้งผสมหมูผสมแป้งโอเควันนี้ จริงๆแล้วอ่ะคือลูกชิ้นอ่ะมันมีหลายร้านเรียงกันไปหมดเลยที่บุรีรัมย์นะตามที่สอบถามมานะครับคือถ้าใครไปเที่ยวหรือว่าไปกินอย่างเงี้ยคือผมไม่เคยไปหรอก แต่ว่าคือจากที่ สอบถามมาถ้าใครไปเที่ยวก็คือแวะไปเลือกกินได้ แต่ละร้าน ไม่รู้ว่าแตกต่างกันแค่ไหน อันนี้คือ พี่ที่เขาให้มาบอกมาว่า <laughs> มันร้านนี้คือโอเคอยู่นะครับ อันนี้คือใช้ได้สรุปว่า อร่อย อร่อย อร่อยนั่นแหละอร่อยปนหิวแล้วแหละ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปด้วย หรือ อยากให้เราทำอะไรไปที่ไหนกินอะไรไปเที่ยวที่ไหนบอกได้เดี๋ยวเราจะพาไป ดูพาไปชมโอเคนะครับก็วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ